Hello，大家好，欢迎大家来到跟杨老师学中文频道，我是杨丽群。สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ เหล่าซือทำบทเรียนเพื่อสอนภาษาจีนสำหรับผู้ที่เริ่มเรียนจีนในระดับต้นและระดับกลางนะคะ โดยบทเรียนสำหรับผู้เรียนในระดับต้นจะลงทุกๆวันเสาร์ และสำหรับระดับกลางพบกันทุกๆวันอาทิตย์ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ เราซื้อจะมีบทเรียนเสริมแล้วก็พอดแคสต์บทเรียนและเรื่องเล่าจีนๆของเก่ามาทยอยลงใน YouTube ให้ด้วยค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังมีบทเรียนพิเศษอื่นๆที่เราซื้อจะผลิตเพิ่มเติมตามมาเรื่อยๆ ตามแต่เวลาจะอำนวยค่ะ ถ้าสนใจเรียนจีนกับหยางเหล่าซือ ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดบทเรียนจีนคุณภาพ ที่เหล่าซือใส่ใจทำเพื่อทุกท่านทุกตอนเลยค่ะ วันนี้เป็นบทเรียนสุดท้ายของเดือนมีนาคม เดือนนี้เราได้เรียนรู้คำศัพท์ที่ใช้ในการแนะนำชื่อ อายุ และปีนักษัตรไปแล้วนะคะ และในวันนี้ค่ะ คำศัพท์ของเราก็ยังคงเกี่ยวกับการทำความรู้จักกัน นอกจากคำศัพท์ใหม่ๆที่จะได้เรียนในวันนี้แล้วนะคะ บทเรียนของเราในวันนี้จะมีตัวอย่างประโยคที่ใช้ในการทำความรู้จักกันด้วยค่ะ ในตอนท้ายนะคะ เราสื่อมีฝากการบ้านไปทำด้วยนะคะอย่าเพิ่งหลบไปไหนนะคะ การบ้านเหล่าสื่อไม่ยากเลยค่ะ ไม่มีกำหนดส่งด้วยนะคะ เรียนบทเรียนของเดือนนี้เข้าใจดีแล้วค่อยทำก็ได้ค่ะ เป็นการทดสอบตัวเองดูนะคะว่าที่เรียนจีนกับหยางเหล่าซือมาสักพักแล้วเนี่ย เราสามารถพูดจีนหรือว่านำไปใช้ได้หรือยัง มีตรงไหนที่ยังงงๆหรือว่ายังไม่เข้าใจกันบ้างหรือเปล่าเอ่ย สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ยิ้มหวานๆแล้วไปเข้าห้องเรียนกันเลย คำศัพท์เราวันนี้นะคะ มี2ตัวอักษรค่ะ คำนี้อ่านว่า 认识认识 หมายถึงรู้จักค่ะ เดี๋ยวเราไปดูการออกเสียงพินอินของคำนี้กันนะคะ 认识 คำแรกนะคะ อ่านว่า 认พยัญชนะก็คือตัว r นะคะ เสียง r ส่วนสระนะคะ มี e กับ n ค่ะ ออกเสียง n r n 人 ผ่านวรรณยุกต์เสียงที่4ค่ะ 人人人认认认 ใส่วรรณยุกต์ไว้บนตัวอักษร e นะคะ ตัวที่2นะคะอ่านว่าชื่อ มีพยัญชนะก็คือเสียง sh นะคะตัวนี้ออกเสียงกันได้แล้วนะคะอย่าลืมนะคะกระดกลิ้นไปแตะเพดานปากข้างบนนะคะแต่ยังไม่ต้องถึงกับสัมผัสนะคะกระดกขึ้นบนเพดานนะคะแล้วก็ออกเสียงชื่อ ชื่อ sh ออกเสียงชื่อ ส่วนสระนะคะก็ตัวเดียวกันก็คือ i ค่ะ ชื่อเป็นเสียงเบาจะเห็นว่าไม่มีวรรณยุกต์บนพินอินตัวที่2นี้นะคะชื่อ เป็นเสียงเบานะคะ อันนี้เราสื่อขอให้ความรู้เพิ่มเติมนะคะปกติแล้วนะคะตัว i ก็คือสระออกเสียง e ใช่ไหมคะแต่ทำไมในที่นี้ออกเสียงอือล่ะคะเพราะว่าถ้า i นะคะตามหลังพยัญชนะทั้งหมด7ตัวนี้ค่ะก็คือมีตัวจือชือซือแล้วก็จือชือชือยือทั้ง7ตัวนี้ถ้ามาบวกกับ i เมื่อไหร่นะคะตัว i นี้จะกลายเป็นเสียงสระอือค่ะไม่ใช่สระอีนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ชื่ออือชื่อค่ะไม่ใช่ซืออีซีนะคะอือชื่อ แต่ในที่นี้ออกเสียงเบาเราก็ไม่ต้องออกชื่อยาวขนาดนั้นเราก็ออกแค่ชื่อครึ่งเสียงเท่านั้นค่ะ คำนี้ออกเสียงอีกครั้งหนึ่งนะคะคำว่า认识认识หมายถึงรู้จักค่ะ เราไปฝึกเขียนตัวอักษรทั้งสองตัวนี้กันนะคะคำว่า认มีทั้งหมด4ขีดด้วยกันค่ะไม่ยากเลยค่ะ ดูลำดับขีดให้ถูกต้องก่อนแล้วค่อยเขียนนะคะ1ขีดนี้ค่ะ2ก็คือยาวมาเลยนะคะ3และ4ค่ะ认ส่วนตัวชื่อนะคะมีทั้งหมด7ขีดค่ะด้านซ้ายนะคะสังเกตเหมือนตัวเย่นเลยค่ะมี2ขีดนะคะ1แล้วก็2ส่วนด้านขวามีสี่เหลี่ยมจำได้นะคะสี่เหลี่ยมทั้งหมดจะต้องเขียนด้วยกัน3ขีดค่ะ อันนี้เป็นเส้นที่3นะคะเส้นที่4แล้วก็เส้นที่5และสุดท้ายนะคะเส้นที่6แล้วก็7ด้านล่างค่ะ เขียนแบบนี้นะคะเย่นชื่อ ไปดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ1 2 3 4 1 2 3 4 5 6และ7ค่ะ认识หมายถึงรู้จักค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูคำศัพท์วันนี้นะคะหรือว่าภาษาจีนจะเรียกว่าเซิง词หมายถึงคำศัพท์ค่ะ เซิง词คำศัพท์ คำแรกค่ะ คำนี้อ่านว่าเหย่ เหย่หมายถึงอีกด้วยนะคะ คำที่สอง คุ้นๆไหมคะ หมายถึงไม่นะคะ คำนี้เราเคยผ่านตามมาแล้วค่ะ คำนี้อ่านออกเสียงว่า ปู้ค่ะ ปู้ แต่ในบางครั้งเราก็ออกเสียงคำนี้เป็นเสียงที่สอง พอจะจำได้ไหมคะ เมื่อไหร่ที่เราจะออกเสียงคำนี้เป็นเสียงที่สอง ก็ต่อเมื่อถ้าปู้นะคะ ตามด้วยเสียงที่สี่ค่ะ ต้องอ่านออกเสียงเป็นปูนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูการออกเสียงตัวนี้นะคะ ในตัวอย่างประโยคค่ะ ไปดูคำศัพท์ต่อไปกันก่อนนะคะ คำนี้ค่ะ โต โตหมายถึงทั้งหมดค่ะ คำต่อไปคำนี้อ่านว่าเหิน เหินแปลว่ามากนะคะ และศัพท์สุดท้ายของเราในวันนี้ค่ะ เกาซิ่ง เป็นคำ adjective หรือคำคุณศัพท์นั่นเองนะคะ เกาซิ่ง หมายถึงยินดีค่ะ ตอนนี้เราไปดูจื้อจื่อตัวอย่างประโยคค่ะ จื้อจื่อหมายถึงประโยคนะคะ ประโยคแรกค่ะ เป็นน้องผู้ชายใส่แว่นนี้นะคะ เป็นคนพูดค่ะ เขาบอกว่า我认识他，他叫杰克。我认识他，他叫杰克。พอจะเข้าใจความหมายของประโยคทั้งสองนี้ไหมคะ น้องเขาบอกว่าอะไรคะ เขาบอก我认识他我ก็คือฉัน认识คำศัพท์ของเราในวันนี้หมายถึงรู้จักใช่ไหมคะ ทาตัวนี้เป็นทาผู้ชายค่ะ เขาผู้ชายนั่นเองนะคะ我认识他แปลว่าฉันรู้จักเขา ทาเจี้ยว อันนี้เป็นศัพท์คำแรกที่เราเรียนในสัปดาห์แรกของเดือนนี้ค่ะ คำว่าเจี้ยวใช้ในการแนะนำชื่อจำได้นะคะ ทาเจี้ยวก็หมายถึงเขาชื่อ เจียเคอเป็นชื่อของเขาค่ะ เจียเคอก็คือแจ็คนั่นเองนะคะ เราซื้ออ่านตัวอย่างประโยคนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ我认识他ฉันรู้จักเขา他叫杰克เขาชื่อแจ็ค ไปดูต่อนะคะว่าน้องเขาพูดอะไรต่อค่ะ น้องแว่นคนเดิมค่ะ เขาบอกว่า我也认识他，他叫罗泽。我也认识他，他叫罗泽。ประโยคนี้มีคำว่าเหยี่ยเพิ่มขึ้นมานะคะ เหยี่ยเป็นคำศัพท์ใหม่ของเราในวันนี้ด้วยค่ะ หมายถึงอีกด้วยนะคะวอเหยี่ยเป็นเสียง3 2ตัวติดกันนะคะ ต้องอ่านวอเหยี่ยไม่ใช่วอเหยี่ยนะคะวอเป็นเสียงสองค่ะวอเหยี่ย认识他ฉันก็รู้จักเขาด้วยเหมือนกัน เขาตัวนี้จำได้นะคะทา ด้านซ้ายเป็นตัวหนีก็คือเป็นทาเขาผู้หญิงค่ะ แตกต่างจากทาเมื่อสักครู่นะคะ อันนี้เป็นทาเขาผู้หญิงค่ะ我也认识他ฉันก็รู้จักเขาเหมือนกัน他叫罗泽เขาชื่อโรสหลัวเจ๋อนะคะเป็นชื่อคนค่ะหมายถึงโรสค่ะเจียวก็คือชื่อใช่ไหมคะถ้าเจียวหลัวเจ๋อเขาชื่อโรส เดี๋ยวเราสื่ออ่านประโยคนี้ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ我也认识他他叫罗泽ฉันก็รู้จักเขาด้วยเหมือนกัน เขาชื่อโรส ไปดูประโยคต่อไปค่ะ他们都认识你吗เห็น question mark อย่างนี้แสดงว่าประโยคนี้เป็นประโยคอะไรคะ ประโยคคำถามนั่นเองค่ะจำคำว่ามาได้ใช่ไหมคะมาจะใช้ถามคำถามที่ต้องการการตอบรับหรือว่าปฏิเสธนะคะหมายถึงไหมนั่นเองค่ะ ประโยคนี้หมายความว่าไงคะ他们都认识你吗他们ในที่นี้ก็หมายถึงพวกเขาทั้งหลายนะคะจะรวมถึงเขาผู้ชายและก็เขาผู้หญิงได้หมดเลยค่ะ他们พวกเขาทั้งหลายโตแปลว่าทั้งหมด เขาทั้งหลายทุกคนเนี่ย认识你吗รู้จักเธอหรือเปล่าหรือว่ารู้จักเธอไหม อีกครั้งหนึ่งนะคะ他们都认识你吗พวกเขาทั้งหลายทั้งหมดรู้จักเธอหรือเปล่า น้องแว่นกลับมาตอบคำถามเมื่อสักครู่นี้ค่ะ他们都不认识我他们都不认识我他们นะคะพวกเขาทั้งหลายโตทั้งหมดปู้ก็คือไม่ใช่ไหมคะ认识รู้จัก我ก็คือฉันแต่ตะกี้เราซื้อไม่ได้อ่านว่าปู้สังเกตไหมคะเราซื้ออ่านว่าอะไรนะคะ ปู认识ใช่ไหมปู认识เพราะว่า认ตัวนี้เป็นเสียงที่4ค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่ปู้ตามด้วยเสียงที่4เราต้องอ่านออกเสียงเป็นปู่นะคะแต่เวลาเราเขียนพินอินเราก็ยังคงเสียงที่4ไว้แบบนี้ค่ะแต่เวลาอ่านเท่านั้นนะคะที่เราจะเปลี่ยนเสียงค่ะ เราซื้ออ่านประโยคนี้และแปลให้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะน้องแว่นเขาตอบคำถามว่า他们都认识你吗พวกเขารู้จักเธอหรือเปล่า他们都不认识我พวกเขาทั้งหมด ไม่ได้รู้จักฉันเลย มีแต่ฉันเท่านั้นที่รู้จักชื่อของเขาว่าเขาคือแจ็คและก็โรส แต่นี้ทำยังไงดีล่ะคะเราก็เข้าไปแนะนำตัวสิคะ น้องแว่นเดินเข้าไปเลยค่ะเข้าไปหาทั้งคู่นะคะ และบอกว่า你们好我叫李明你们好สวัสดีพวกคุณ我叫李明ผมชื่อหลี่หมิงครับ น้องคนนี้มีชื่อภาษาจีนนะคะแซ่หลี่ชื่อหมิงจำได้นะคะแซ่ที่ดังๆที่สุดในเมืองจีนค่ะแซ่หลี่นะคะหลี่หมิง我叫李明ผมชื่อหลี่หมิง你们好好ตัวนี้ก็คือการสวัสดีนั่นเองนะคะใส่ไว้หลังคำสรรพนามค่ะเป็นการกล่าวสวัสดีทักทายค่ะหนี่มันก็คือพวกคุณอันนี้เราทักทายทั้งคู่พร้อมกันนะคะคู่สนทนาบุรุษที่สองพร้อมกันสองคนเราก็ใช้คำว่าหนี่มันหนี่มัน好我叫李明ผมชื่อหลี่หมิง เมื่อหลี่หมิงแนะนำตัวเองแล้วก็เป็นมารยาทนะคะที่แจ็คจะต้องตอบกลับบ้างค่ะแจ็คพูดว่า你好李明认识你我很高兴你好李明认识你我很高兴แจ็คพูดว่ายังไงคะเรามาช่วยเหล่าซือแปลด้วยนะคะเขาบอกว่า你好ก็คือสวัสดีแล้วก็เรียกชื่อของคนที่เขาสวัสดีก็คือหลี่หมิงนั่นเองค่ะ你好李明สวัสดีหลี่หมิง认识你การได้รู้จักเธอ我很高兴ฉันยินดีมากอันนี้แปลตามตัวอักษรก่อนนะคะ认识你รู้จักคุณ我很高兴ฉันยินดีมากทั้งประโยคนะคะ认识你我很高兴ก็คือยินดีที่ได้รู้จักเธอนั่นเองค่ะอีกครั้งหนึ่งนะคะ你好李明สวัสดีหลี่หมิง认识你我很高兴ยินดีที่ได้รู้จักโรสก็พูดแบบเดียวกันเลยค่ะ你好李明认识你我很高兴สวัสดีหลี่หมิงยินดีที่ได้รู้จักเธอนะหลี่หมิงก็เป็นมารยาทค่ะตอบกลับไปเช่นเดียวกันนะคะแต่มีคำว่าเหยี่ยเพิ่มขึ้นมาค่ะหลี่หมิงพูดว่า认识你们我也很高兴ก็หมายถึงการที่ได้รู้จักพวกคุณนั้นฉันดีใจมากก็คือยินดีที่ได้รู้จักพวกคุณนั่นเองค่ะ认识你们我也很高兴จบแล้วนะคะบทเรียนสำหรับเดือนมีนาคมค่ะเดี๋ยวเราไปทบทวนและฝึกอ่านบทเรียนของเราวันนี้กันก่อนค่ะ
认识认识认识รู้จัก 生词 คำศัพท์วันนี้ 也也也อีกด้วย 不不不ไม่ 都都都ทั้งหมด 很很很มาก 高兴高兴高兴ยินดี ฝึกอ่านประโยคกันนะคะจื้อจื่อหมายถึงประโยคค่ะหลี่หมิงพูดว่า我认识他，他叫杰克。ฉันรู้จักเขา เขาชื่อแจ็ค我也认识他，他叫罗泽。ฉันก็รู้จักเธอด้วย เธอชื่อโรส他们都认识你吗？พวกเขาทุกคนรู้จักเธอไหมหลี่หมิงตอบว่า他们都不认识我。พวกเขาทั้งหมดไม่รู้จักฉันหรอก你们好，我叫李明。สวัสดีพวกคุณ ฉันชื่อหลี่หมิง เจียเคอร์กับหลัวเจ๋อนะคะ แจ็คและก็โรสตอบว่า认识你我很高兴ยินดีที่ได้รู้จักหลี่หมิงบอกว่า认识你们我也很高兴ยินดีที่ได้รู้จักพวกเธอเช่นเดียวกัน พอจะเข้าใจความหมายของประโยคทุกตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกอ่านประโยคพร้อมเหล่าซือกันค่ะ我认识他，他叫杰克。我认识他，他叫杰克。我也认识他，他叫罗泽。我也认识他，他叫罗泽。他们都认识你吗？他们都认识你吗？他们都不认识我。他们都不认识我。你们好，我叫李明。你们好，我叫李明。认识你，我很高兴。认识你，我很高兴。认识你们，我也很高兴。认识你们，我也很高兴。
ตอนนี้มาสรุปคำศัพท์ประจำเดือนมีนาคมนี้กันค่ะ
สัปดาห์แรกที่เราเรียนในเดือนนี้นะคะ ก็คือคำนี้ค่ะ เจ้า เจ้า หมายถึงเรียกค่ะ สัปดาห์ที่2นะคะ ของเดือนมีนาคมเราเรียนคำนี้ค่ะ ซุย ซุย ก็คืออายุค่ะ และสัปดาห์ที่3นะคะ สูเซี่ยง สูเซี่ยง ปีนักษัตรค่ะ และวันนี้นะคะเราเรียนคำว่า 认识 认识 หมายถึงรู้จักค่ะ ก่อนจากกันเราซื้อขอฝากการบ้านทิ้งท้ายไว้ให้สักหน่อยนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เขียนแนะนำชื่ออายุแล้วก็ปีนักษัตรมาให้เหล่าซือค่ะ เดี๋ยวเหล่าซือมีตัวอย่างให้นะคะ มีสคริปต์อยู่ในช่องรายละเอียดด้วยค่ะ Copy ไปแล้วก็เติมเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เหล่าซืออยากให้เขียนแบบนี้ถึงเหล่าซือค่ะ เหล่าชื่อฮาวหมายถึงสวัสดีคุณครู我叫แล้วก็เติมชื่อของตัวเองลงไปนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังไม่ใช่คนไทยนะคะ ไม่มีชื่อภาษาไทย เหล่าซือรบกวนเขียนเป็นภาษาอังกฤษให้เหล่าซือด้วยนะคะ หรือถ้ามีชื่อภาษาจีนยิ่งดีใหญ่เลยค่ะ พิมพ์เป็นภาษาจีนมาได้เลยค่ะ และประโยคต่อไปนะคะ我เติมตัวเลขค่ะ อายุเท่าไหร่แล้วนะคะซุยเหรอซุยหมายถึงกี่ปีแล้วนะคะ我นะคะ เติมด้วยตัวเลขข้อนี้นะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ ถ้าไม่สะดวกบอกเราซื้อก็ไม่ต้องก็ได้ค่ะ ประโยคนี้นะคะ ตัดทิ้งได้เลยค่ะ แต่ถ้าคนไหนสะดวกบอกอายุเราซื้อนะคะ ก็ช่วย ฝึกเขียนตัวเลขเป็นภาษาจีนด้วยค่ะ我จุดจุดจุดซุยเหรอเติมตัวเลขเป็นภาษาจีนให้เราซื้อนะคะ และประโยคต่อไปค่ะ我属เกิดปีนักษัตรไหนนะคะ ช่วยเติมให้เราซื้อด้วยค่ะ เราซื้อเมย์สอนไปแล้วนะคะ มีทั้งหมด 12 สัตว์ทั้งหมดเลยนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ใครที่จำไม่ได้หรือว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองจะเกิดปีนักษัตรไหนนะคะ ลองไปเช็คบทเรียนของสัปดาห์ที่แล้วค่ะ คำว่าสูค่ะ我属เกิดปีนักษัตรอะไรค่ะ และประโยคสุดท้ายเราซื้อให้จบอย่างนี้นะคะ认识您我很高兴ยินดีที่ได้รู้จักท่านค่ะ เริ่มจากเหล่าชื่อห่าวสวัสดีค่ะครู แล้วก็จบด้วย认识您我很高兴ยินดีที่ได้รู้จักท่านค่ะ ทั้งหมดมี 5 บรรทัดเท่านั้นเองนะคะ ลองฝึกเติมค่ะ ถ้ายังเติมไม่ได้นะคะ ลองย้อนกลับไปฟังบทเรียนของเราในเดือนมีนาคมนี้ทั้งหมดนะคะ ถ้าทำการบ้านเสร็จแล้วรบกวนส่งอีเมลมาถึงเราซื้อหรือว่าจะส่งมาในช่องคอมเมนต์เลยก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ ถ้าบางท่านไม่อยากเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวนะคะ ก็ส่งมาที่อีเมลส่วนตัวของเราซื้อได้เลยค่ะ เรารู้จักกันมาพอสมควรแล้ว เราซื้อยังไม่รู้จักชื่อทุกคนเลยนะคะ หวังว่าจะได้รู้จักและจะได้พูดคุยกันเป็นเพื่อนกันนะคะ และอย่าลืมติดตามบทเรียนของเราซือในเดือนถัดไปด้วยค่ะ รับรองว่าเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะ好了，这就是今天的课了。别忘咱们口号啊！我学习，我聪明，我快乐，耶！ฉันเรียน ฉันฉลาด ฉันมีความสุข เย้ สโลแกนของช่องเรียนจีนกับหยางเหล่าซือค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ感谢大家关注，咱们下集再见。